ครับใครต้องการแม็กป้ายแดงยางป้ายแดงเข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับ มีของหลายตัวเลยครับ เป็นล้อป้ายแดงสวยๆนะครับล้อ มิกซูนะครับ ร้านเปิดแล้วแต่เช้าเลยครับ ลูกค้ามาเรียกเอาของแต่เช้าเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่มาช่วยน้องตลอดนะครับ ครับดูครับเป็นยางป้ายแดงนะครับ ใครต้องการอีซูขอบ 18 ป้ายแดงปี 20 นะครับ แต่หลุดแดงหน่อยราคาก็ สวยครับลองมาดูครับนะครับ เป็นตัวท็อปสีดำครับยางแดงก็สวยครับ ใครต้องการก็เข้ามาดูได้เลยที่ร้านสมเกียรติราชาแม็กเลียบคลองเปรมนะครับนะครับ ดูแม็กครับ ครับมาดูที่ร้านเลยนะครับ ร้านเปิดแล้ววันนี้ลูกค้ามาเรียกเอาของแต่เช้าเลยครับ ปิดการขายไปแต่เช้าเลย ขอบคุณมากนะครับ ที่ไม่ลืมน้องนะครับ ที่มาช่วยน้องตลอดนะครับเนี่ยครับ ขอบคุณมากนะครับ รวยๆเฮงๆเลยครับ ครับมีของเยอะนะครับล้อมือสองยางมือสองลองดูครับขอบคุณมากครับ ที่มาช่วยน้องแต่เช้าเลยครับครับ ใครต้องการล้อมือสองยางมือสองเข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับ ลองดูครับแม็กมือสองครับเหลือที่เห็นนะครับ ครับร้านอยู่เลียบคลองเปรมใครมาไม่ถูกก็โทรมาหาผมก่อนได้เบอร์โทร 0812839843 ครับต้องเปลี่ยนราชาแม็กครับ ครับคนที่มาช่วยน้อง น้องก็ขอขอบคุณด้วยครับขอบคุณครับเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ